สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ และจะเน้นพยากรณ์ถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ดวงชะตาของคนเรามีความเกี่ยวข้องกับดาวทั้ง10ดวง ดาวแต่ละดวงก็จะส่งผลกับชีวิตไม่เหมือนกัน แต่มีดาวดวงหนึ่งที่มีความพิเศษมากนั่นก็คือดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ดาวพระเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงลางสังหรณ์ไอเดีย ความคิด จินตนาการ รวมถึงเป็นดาวที่เกี่ยวกับบุญวาสนาที่เจ้าชะตาเคยทำมาก่อน หากดาวพระเกตุนี้มีการโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ดี ก็สามารถส่งผลดีเกื้อกูลสิ่งดีๆต่อดวงชะตาค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน หากดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เสีย ย่อมส่งผลเสียต่อดวงชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ปี 2567 ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนเต็ม ดาวพระเกตุได้สถิตอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งนั่นก็คือสถิตอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตาค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนอริครั้งนี้ ดาวเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงค่ะ ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหา เจอกับเรื่องราวที่ติดขัด หรือเจอกับเรื่องราวที่เกินความคาดหมายค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าชาวตุลจะมีอุปสรรค มีงานยาก มีเรื่องยุ่งยากในชีวิต แต่พอดาวพระเกตุโคจรเข้ามากระตุ้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียอย่างเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะพลิกจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี และมีเกณฑ์ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้โดยง่าย ดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งความคิด ดาวแห่งจินตนาการ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลท่านใด ที่ทำงานข้องเกี่ยวกับความคิดไอเดีย จะได้รับผลดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ คุณจะมีมุมมองใหม่ๆ มีความคิดที่ทันสมัย มีเกณฑ์ที่จะได้นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ร่วมกับการทำงาน ดาวพระเกตุเป็นดาวที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนการทำงานของคุณค่ะ โดยเฉพาะหากชาวลัคนาราศีตุลทำงานที่ต้องใช้จินตนาการ งานฟรีแลนซ์ งานที่เป็นความอิสระ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะยิ่งส่งผลดี แต่ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารการบัญชีการเงินการธนาคาร อาจจะต้องมีมุมที่ต้องระมัดระวังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทัศนคติของชาวลัคนาราศีตุลจะดีขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร และควรที่จะมีความระมัดระวังรอบคอบอย่างไรต่องานที่คุณทำค่ะ ในระยะนี้การที่มีดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนอริ แน่นอนว่าดาวจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีตุลเจอกับอุปสรรค แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาชนะกับอุปสรรคนั้นๆไม่ได้นะคะ แม้ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ เรื่องที่เกินความคาดหมาย มีความรู้สึกแปลกๆอย่างไรก็ตาม แต่ตัวคุณก็ยังมีเซนส์ มีลางสังหรณ์เกิดขึ้น รู้ว่าอะไรควรไม่ควร รู้ว่าตัวเองควรจะจัดการอย่างไรกับเหตุการณ์นั้นๆ หรือสถานการณ์นั้นๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในระยะที่ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนอรินี้ มันอาจจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอย่างเช่น คุณอาจจะฝันแปลกๆค่ะ ฝันว่าตัวเองเดินตกหลุม พอวันถัดมาก็อาจจะเจอกับอุบัติเหตุต่อตัวเองหรือคนในครอบครัว ฝันว่าตัวเองอยู่ในที่มืด หรือฝันถึงคนที่ตายไปแล้วเป็นต้นค่ะ บางครั้งการที่มีดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนอริก็อาจจะทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีตุลมีความหดหู่ คิดมาก ฟุ้งซ่าน กังวลไปไกล กังวลไปถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งก็ทำให้คุณเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ชาวลัคนาราศีตุลคะ สมัยอยากจะให้คุณนำประโยชน์ของดาวพระเกตุมาใช้ค่ะ หากชาวตุลมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องใดและสิ่งนั้นเป็นเรื่องสำคัญ และในเวลานี้คุณก็ให้น้ำหนักกับสิ่งนั้นเท่ากันคือ 50-50 คุณก็สามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจ โดยใช้ความรู้สึกของคุณเป็นหลักได้เลยนะคะ และดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความเร็วค่ะ หากคุณมีช่องทางในการต่อยอดงานหรือช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน ก็ไม่ควรรีรอ เมื่อคิดเมื่อวางแผนแล้วควรที่จะลงมือทำทันทีค่ะ ดาวจะชอบคนที่มีความกระตือรือร้น จะไม่ชอบคนที่ชักช้านะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน นั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเรือนแห่งความรู้ เรือนของวิชาการค่ะ ดาวพระเกตุก็จะมากระตุ้นให้เจ้าชะตานั้นมีปัญญา ส่งเสริมด้านความรู้ให้กับชาวตุล ส่งเสริมด้าน IQ EQ ซึ่งเหมาะอย่างมากเลยสำหรับชาวตุลที่กำลังเรียนรู้หรือเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ หรือไม่เช่นนั้น ชาวตุลท่านนั้นกำลังทำงานวิจัยค้นคว้า งานวิชาการลักษณะนี้จะพัฒนาได้ไวมากๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งคุณมีความคิดในตัวคุณหลายความคิด จนทำให้ความคิดมันตีกันเอง เกิดการขัดแย้งและสับสนในตัวคุณเอง ก็เป็นไปได้ค่ะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่ควรไปไหนคนเดียว ไม่ควรไปในที่เปลี่ยว มีโอกาสที่คุณจะเจอกับคนแปลกๆ คนนิสัยแปลกๆ หรืออาจจะเจอกับเรื่องราวแปลกๆ โดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ ก็อยากจะให้คุณพึงระมัดระวังนะคะ จะไปไหนก็ขอให้มีเพื่อนไปด้วยสักคนหนึ่งหรือไปกันเป็นกลุ่มได้ก็จะยิ่งดี และในระยะนี้นะคะ ศัตรูคู่แข่งทั้งหลาย อาจจะเข้ามารบกวนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อย่างเช่นคุณทำธุรกิจการค้าใดก็มีคนเปิดแข่งเปิดตามคุณขายสินค้าใดก็มีคนมาขายตัดหน้าตัดราคาคุณเรียนอะไรก็มีคนมาแข่งผลการเรียนกับคุณแข่งทางด้านผลงานกับคุณลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะสมัยอยากจะให้คุณนั้นหมั่นทำบุญทำทานค่ะในจังหวะที่ดาวพระเกตุเข้าเรือนอริหมั่นทำบุญทำทานหมั่นทำเพื่อส่วนรวมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะช่วงนี้บุญกุศลหนุนนำค่ะไม่ว่าทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นได้แต่ก็ต้องมีการเพิ่มแต้มบุญเพื่อให้เป็นเชื้อเพลิงที่จะผลักดันดวงชะตาของคุณไปได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หากชาวลัคนาราศีตุลคิดวางแผนงานทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างมากชาวตุลมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไปค่ะเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันและก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวตุลประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ และถ้าชาวตุลท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะน้อมรับพลังงานดีๆเพื่อที่จะก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้มีโชคลาภมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะและจะเน้นพยากรณ์ถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ดวงชะตาของคนเรามีความเกี่ยวข้องกับดาวทั้ง10ดวงค่ะดาวแต่ละดวงก็จะส่งผลกับชีวิตไม่เหมือนกันแต่มีดาวดวงหนึ่งที่มีความพิเศษอย่างมากนั่นก็คือดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ดาวพระเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงลางสังหรณ์ไอเดียความคิดจินตนาการรวมถึงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบุญวาสนาที่เจ้าชะตาเคยทำมา หากดาวพระเกตุนี้มีการโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ดีก็สามารถส่งผลที่ดีต่อดวงชะตากระตุ้นและเกื้อกูลสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อดวงชะตาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันหากดาวพระเกตุนั้นโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เสียก็ย่อมกระตุ้นผลเสียผลร้ายต่อดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ปี 2567 เป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนเต็มที่ดาวพระเกตุนั้นจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนนั่นก็คือได้มาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาถือว่าในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตในเรือนปุตตะครั้งนี้เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่จะผลักดันทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เริ่มกับสิ่งใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะได้ลงทุนต่อยอดรวมไปถึงจะมีเรื่องของความรู้องค์ความรู้ทักษะหรือการพัฒนาตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แม้ว่าบางครั้งชาวลัคนาราศีพิจิกจะเจอกับอุปสรรคจะมีเรื่องยุ่งยากใจแต่เมื่อมีดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนปุตตะแบบนี้จะส่งผลทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีมีโอกาสประสบกับความสำเร็จง่ายกว่าที่ผ่านมาเพราะดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งความคิดดาวแห่งจินตนาการเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนของความคิดไอเดียการริเริ่มสร้างสรรค์ก็ยิ่งเกื้อกูลกันดีค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความคิดไอเดียจะยิ่งมีผลที่ดีมากขึ้นและคุณจะมีความคิดที่ทันสมัยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้นำเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมาร่วมใช้กับการทำงาน ดาวพระเกตุเป็นดาวที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนเรื่องการลงทุนการต่อยอดและการริเริ่มสิ่งใหม่ของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ไม่ชอบการเริ่มต้นใหม่ๆจังหวะนี้จะได้เริ่มดาวอาจจะบังคับให้คุณเริ่มหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มากระตุ้นให้คุณต้องเริ่มซึ่งการริเริ่มสิ่งใหม่ๆจะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวพิจิกนะคะและชาวพิจิกมีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าบุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงมีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องใหม่ๆบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานเพราะการที่มีดาวพระเกตุเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะจะกระตุ้นให้มีคนรอบข้างเข้ามารายล้อมตัวคุณเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคุณ หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของบริษัทอันนี้จะเห็นได้ชัดค่ะและถ้าหากคุณเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องนะคะก็มีหัวหน้างานมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนค่ะแต่ข่าวดีของคุณก็คือในระยะนี้คุณจะอ่านใจคนออกคุณจะเดาใจคนได้คุณจะสามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้ดีมีการกระตุ้นให้คุณเจอกับเรื่องราวแปลกๆแต่คุณก็จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์เกิดขึ้นจนสามารถที่จะตัดสินใจหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสิ่งที่คุณเจอได้ดีเลยทีเดียวแต่บางครั้งดาวก็จะกระตุ้นให้คุณเจอกับคนแปลกๆค่ะให้คุณเจอกับเรื่องใหม่ๆที่คุณไม่ถนัดหรือไม่เคยพบเจอมาก่อนจนอาจจะทำให้คุณทำตัวไม่ถูกวางตัวไม่ถูกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนี้ก็อาจจะกระตุ้นในแง่ของความคิดทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคิดมากฟุ้งซ่านมีความหดหู่กังวลไปไกลคิดไปถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นซึ่งบางครั้งก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเครียดได้โดยที่ไม่รู้ตัวแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกคะสมัยก็อยากจะให้คุณนำประโยชน์ของดาวพระเกตุมาใช้ค่ะเมื่อดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนความคิดขอให้คุณใช้ความคิดไปในแง่มุมของการทำงานไปในแง่มุมของความสร้างสรรค์หรือการเรียนจะมีประโยชน์กว่าค่ะ อะไรที่ต้องใช้ความคิดอย่างเช่นงานศิลปะ งานสื่อสารงานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตา งานแสดงงานร้องเพลงงานดนตรีหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนคุณอาจจะต้องใช้วาทศิลป์ใช้ศิลปะในการพูดหรือใช้ไอเดียใช้ความคิดมากขึ้นก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากดาวพระเกตุตรงนี้มาร่วมกับการทำงานได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องตัดสินใจเรื่องใดถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญโดยที่คุณให้น้ำหนักกับสิ่งนั้นเท่าๆกันคือ 50-50 และคุณเลือกไม่ได้คุณตัดสินใจไม่ได้คุณก็ควรใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกของคุณเป็นหลักได้เลยค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความเร็วนะคะ หากคุณมีช่องทางในการต่อยอดงานช่องทางในการเรียนต่อช่องทางในการหาความรู้ใหม่ๆหรือช่องทางใหม่ในการหาเงินก็ควรที่จะลงมือทำทันทีไม่ควรรีรอเมื่อคิดเมื่อวางแผนทุกอย่างรอบคอบแล้วหาจังหวะในการลงมือทำจะดีมากเลยค่ะ ในระยะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะอยู่ที่ราศีมีนนี้ก็คือมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสดาวพระเกตุจะมากระตุ้นให้เจ้าชะตามีปัญญามาส่งเสริมด้านความรู้ความสามารถให้กับเจ้าชะตาส่งเสริมทางด้าน IQ และ EQ ให้แก่คุณซึ่งเหมาะมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่กำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิชาการงานวิจัยงานค้นคว้าพัฒนาจะมีความไวอย่างมากจะมีความก้าวหน้าอย่างมากแต่ในบางครั้งดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปุตตะก็อาจจะส่งผลทำให้คุณมีความคิดหลายความคิดในตัวคุณคนเดียวก็อาจจะทำให้เกิดความคิดที่ขัดแย้งกันเองได้ค่ะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ควรที่จะไว้ใจคนที่อายุน้อยกว่านะคะเขาอาจจะสร้างปัญหาบางอย่างให้กับตัวคุณสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับตัวคุณค่ะหรือคุณอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักจากคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ ช่วงนี้ชาวพิจิกจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีกรรมการบูชาการเซ่นไหว้สายมูหรือกิจกรรมเพื่อส่วนรวมกิจกรรมการกุศลการทำบุญทำทานซึ่งกิจกรรมลักษณะนี้จะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากนะคะ และถ้าชาวพิจิกจะพิจารณาในด้านความรักความสัมพันธ์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับรักครั้งใหม่ค่ะท่านใดที่ยังโสดอยู่จะมีเสน่ห์มากๆจะมีคนเข้าหาคุณมากขึ้นอาจจะเข้ามาทางการเรียนการทำงานหรือเข้ามาทางเพื่อนฝูงทางญาติสนิทลักษณะนี้ก็เป็นไปได้มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคนหน้าตาดีและเป็นคนที่อ่อนวัยกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่นิสัยดีนิสัยเหมือนเด็กมีความร่าเริงค่ะส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในระยะนี้ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างมากความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่จะเป็นไปด้วยดีค่ะ และถ้าคุณคิดคุณทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็งชาวพิจิกจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันและก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวพิจิกประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนหากชาวพิจิกท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระเกตุเพื่อเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้มีโชคลาภและความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวพิจิกนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูและจะเน้นพยากรณ์ถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ดวงชะตาของคนเรามีความเกี่ยวข้องกับดาวทั้ง10ดวงค่ะดาวแต่ละดวงก็จะส่งผลกับชีวิตไม่เหมือนกันแต่มีดาวดวงหนึ่งที่มีความพิเศษอย่างมากนั่นก็คือดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ดาวพระเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงลางสังหรณ์ไอเดียความคิดหมายถึงจินตนาการรวมถึงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบุญวาสนาที่เจ้าชะตาเคยทำมาก่อนหากดาวพระเกตุนี้มีการโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ดีก็สามารถส่งผลดีต่อชีวิตเกื้อกูลสิ่งดีๆต่อดวงชะตาในขณะเดียวกันหากดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เสียก็ย่อมกระตุ้นผลเสียผลร้ายต่อดวงชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ปี 2567 ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนเต็มดาวพระเกตุจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งนั่นก็คือเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ ดาวพระเกตุเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่จะผลักดันทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินตัวคุณจะได้มีความคิดเกี่ยวกับการซื้อหรือการสรรหาหลักทรัพย์เข้ามาครอบครองเพื่อเพิ่มความมั่นคงหรือได้จัดการเกี่ยวกับการขายมรดกขายทรัพย์สินหรือจัดการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับที่ทางมรดกต่างๆชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการจัดการเรื่องเหล่านี้นะคะและมีโอกาสสมหวังเกินความคาดหมายด้วยค่ะแม้ว่าในบางครั้งมีอุปสรรคมีเรื่องยุ่งยากใจเข้ามาแต่พอมีดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นแก้ไขเรื่องร้ายๆได้พลิกเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้ค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องหรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคนในครอบครัวจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรเข้ามากระตุ้นคุณอาจจะมีเกณฑ์เปิดใจคุยกันได้เคลียร์ได้ขอโทษหรือได้ยอมรับในข้อเสียของกันและกันทำให้คุณและครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นไปได้นะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งความคิดค่ะเป็นดาวแห่งจินตนาการช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดใช้ไอเดียย่อมได้รับผลดีค่ะคุณจะมีมุมมองใหม่ๆมีความคิดที่ทันสมัยมีเกณฑ์ที่จะได้นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ร่วมกับการทำงานและมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ปรับทัศนคติใหม่ๆด้วยค่ะ ดังนั้นสมัยมองว่าดาวพระเกตุที่โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุนี้นอกจากเรื่องของมรดกหลักทรัพย์และความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแล้วก็ยังส่งผลดีต่อด้านการงานให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรือนพันธุก็เป็นเรือนของบรรพบุรุษ ระยะนี้เหมาะมากที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะส่งผลดีค่ะ บางครั้งชาวลัคนาราศีธนูจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ เกิดความรู้สึกแปลกๆ มีเซนส์มีลางสังหรณ์แปลกๆ แม้ว่าอยู่ในบ้านของตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกถึงวิญญาณหรือว่าพลังงานอะไรบางอย่าง หรือบางครั้งคุณอาจจะฝันแปลกๆก็ได้ อย่างเช่น ฝันว่าตัวเองอยู่ในที่มืด ฝันถึงคนที่ตายไปแล้ว หากคุณฝันแปลกๆแบบนี้ สมัยก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน บางครั้งชาวลัคนาราศีธนูก็อาจจะมีจิตใจที่หดหู่ คิดมาก ฟุ้งซ่าน กังวลไปไกล กังวลไปถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้คุณเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวได้นะคะ หากชาวลัคนาราศีธนูได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีรู้สึกแปลกๆ แก้ได้โดยการทำบุญทำทานและการสวดมนต์ค่ะ และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของดาวพระเกตุนั้นก็คือ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความเร็วค่ะ หากคุณมีช่องทางในการต่อยอดงาน ช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน ช่องทางที่จะก้าวหน้าพัฒนาตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเอง ก็ให้รีบลงมือทำทันทีไม่ควรรีรอนะคะ แต่การทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในแบบแผนของความถูกต้อง ไม่ควรที่จะมาจากการทุจริตหรือคดโกงค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะได้โปะหนี้ ตัดหนี้หรือชำระหนี้อะไรบางอย่าง ทำให้คุณมีความโล่งอกโล่งใจ มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์อย่างชัดเจนค่ะ บางคนซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ บางคนขายรถคันเก่า แล้วก็ออกรถคันใหม่ บางคนมีบ้านอยู่แล้วหนึ่งหลังก็ได้ซื้อหลังที่สอง บางคนซื้อที่ดินเพิ่ม บางคนจัดการเกี่ยวกับการปล่อยเช่า เกี่ยวกับการจัดการหาคนมาพักมาค้าง ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับโรงแรม หรืออพาร์ตเมนต์ก็จะมีมุมที่ดีด้วยนะคะ และในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสนี้ ก็จะมากระตุ้นให้เจ้าชะตามีปัญญา ส่งเสริมด้านความรู้ ส่งเสริมด้าน IQ EQ ซึ่งเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่กำลังเรียนรู้เป็นนักเรียนนักศึกษาแบบนี้ค่ะ หรือคนที่ทำงานวิจัยค้นคว้างานวิชาการ ก็จะพัฒนาได้ไวมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งคุณก็อาจจะมีหลายความคิดในตัวคุณคนเดียว ซึ่งทำให้ความรู้หรือความคิดของคุณนั้นมันตีกันหรือขัดแย้งกันเองค่ะ ในระยะนี้ถ้ามีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีกรรมการบูชาการเซ่นไหว้ สายมูหรือกิจกรรมเพื่อส่วนรวม กิจกรรมการกุศลการทำบุญทำทาน ถือว่าส่งผลดีต่อดวงชะตานะคะ เป็นจังหวะที่มูขึ้นไหว้ขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ ถ้าจะพิจารณาในด้านความรักความสัมพันธ์ระยะนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีความมั่นคง ภูมิฐานใจบุญสุนทาน และมีจิตใจดีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะเป็นจังหวะที่คุณและคู่นั้นได้ปรึกษาหารือกันถึงเรื่องอนาคต และมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลร่วมกัน บางคนได้ทำบุญร่วมกัน ซึ่งถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณและคู่ รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนในครอบครัว จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ เหมือนบุญกุศลหนุนนำไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูราบรื่นไปหมด หากชาวธนูคิดหวังสิ่งใดอย่ารอช้านะคะ ให้รีบลงมือทำ ยิ่งประกอบกับการที่คุณทำบุญและหมั่นสวดมนต์เป็นประจำ ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มแต้มบุญเป็นเชื้อเพลิง ที่จะผลักดันให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นไปสู่จุดมุ่งหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ หากชาวธนูคิดและวางแผนทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน และดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างมากนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยบอกไป ฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง มันทำบุญทำทาน มันรู้จักการแบ่งปัน และก็มันที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวธนูประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากชาวธนูท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระเกตุโดยการพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ